ดอกหนึ่งจ้ะ ผมนี่ดอกใหญ่เด้อผม คือเป็นๆ เนาะอ้ายเนาะ
โอ้ย สวยครับ
ฝนนี่เหลื่อมแล้วเนาะ
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้ะ พ้อกันในวันที่ 27 กรกฎาคม 2568 จ้า มื้อนี้ก็พาพี่น้องเข้าเลาะป่าคือเก่าจ้า
ครับผม ก็เลาะป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศฝนรินเนาะ เมื่อวานฝนก็ตกแฮงครับ เมื่อคืนก็ตกครับ ยังรินเท่าซุมื้อนี้ครับพี่น้อง
ไปจ้า ไปดูนำกันจ้า พิกัดที่มากะ
คือเก่าแล้วครับพี่น้อง บ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลครับ
ไปกันเลยจ้า
ไปครับ
ดอกแรกแหกหมานจ้า บ้านแม่ปามีฝนตกหนักอีกแล้วจ้า เอ้ย จุ่มหนึ่งจ้า จุ่มหนึ่งจ้ะ
ดอกนี้กุงกุอยู่เนาะ สวยครับ
จุ่มหนึ่งจ้ะ จุ่มละ
โอ้ ดอกนี้ครับ
สวยจ้ะ เกิดจังได๋ดอกนี่ จุ่มหน่อยจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ โอ้ สวยอยู่ ใส่อยู่จ้ะ สองดอกจ้ะ ฮ่มนี่ อีกดอกหนึ่งสวย
นี่บ่
แม่นจ้ะ อุ้ย เอ้ย คือกันคักกับหมากไหม้หล่น <laughs> จังได๋จังเป็นแนวนี้ เสะบ่ ดอกหนึ่งจ้ะ ตองบางฮ่ม
ไซส์พอดีงามครับ สวยครับ
พุ่นน่ะ คือบ่คือจุ่มหนึ่งหั่น ดอกหนึ่งจ้ะ ถืกแทะทางหนึ่ง จุ่มหนึ่งจ้ะ เอ้ย ดอกนี้จ้ะ งามครับ ดอก ผมนี่ดอกใหญ่เด้อผม ขาลายเลือดจ้า กำลังพอสองดอกจ้ามื้อนี้ เพิ่งขมิ้นจ้า ฝนก็รินเนาะ
ครับผม ฝนก็ตกแห้งเลยครับพี่น้อง ตกแต่ ค่ำวานนี่ก็แห้งครับ เมื่อคืนนี่ก็แห้งอีกครับพี่น้อง มานี่ก็รินครับช่วงนี้ บ่มีอีกครับผม แต่ว่าแม่ป้ามีเอิ้นแล้วครับผมครับผม เก็บมาเลยบ่
เก็บมาเลย
จักดอกละ
สอง
ครับ อัปเดตกะต่าไปนำครับพี่น้อง ฝนก็ตกดีขนาดเด้ครับ มื้อนี้ตกตลอดเนาะ มื้อนี้เนาะ
แม่จ้ะ แบบแนวหนาเพิ่นคือสิเปียกง่ายเนาะ ตูมนึงจ้ะ
นี่ครับ เห็นแวบๆ ครับ งามปานใด
สวยอยู่ดอก
มันถึงมัน
ว้าย
ขาล้มแน่ครับ
คุณนะ ผมแต่ย่าง
แดงจึ่งขึงเลยครับ ฝนก็ยังรินบ่เซาครับพี่น้อง อู้ ดอกงามอยู่แม่ป้ามี
งามบ่ สอง
สองบ่
สอง อุ้ย ขาผุ่นแล้วนี่
เป็นหมวกแก๊ปเนาะ
จ้ะ ขาวดินจ้า โอ้ย จูมหนึ่งจ้ะ เก็บถ่านจ้ะพี่น้อง ถ่านเนาะ เฮ็ดเป็นๆ เนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
อาจจะเป็นของแม่ปามีจ้า
เป็นน้อยเดียว
ใส่การได้อยู่
ปล่อยบ่แม่ปามี จ้า ใส่ละ
ดอกหนึ่ง สอง
สามเนาะ นี่ดอกหนึ่ง
ดอกใหญ่ไปเห็นเนาะ
เอาเลย เล่นไปเลย
สี่ดอกจ้ะ เลาะมาเบิ่งเห็ดถ่านจ้ะ หนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดถ่าน นี่ก็ได้ พริก เหมือนคือกันตัวกับเห็ดก่อน บ่ได้
เป็นน้ำหมองเลยครับพี่น้องหมองงามงามแฮงเลยครับ
แม่นจ้ะ สวยๆจ้านี่อีกดอกนึง
แดงแดงเลื่อมๆครับ
เดี๋ยวฝนนี่เหลื่อมแล้วเนาะ
เห็นแต่ไกลเนาะ
จ้ะ
อู้ดอกงามไหมป้าหมีเอ้ย ดูมันขาเพิ่น
สอง
มึงครับ
เอ้ย
เอ๊ะดอกหนึ่งได้บ่เนาะ
เดี๋ยวเลย
โอ้ เอาได้บ่
เดี๋ยวฉันพักตรงนี้ เสื้อซ่า เดี๋ยวไปต้องพ่นเด้อบาดนี่
ลุ้นนำกันเรื่อยๆครับพี่น้อง อันนี้สิหกแน่ครับ แนมเห็นยากครับ เห็นก็สิเป็นดอกใหญ่แล้วครับจังสิเห็น ครับ มีก็แดงจื้อๆครับ
ถ้าบ่มีก็หายาก
กกไม้เพิ่นสิสูงแน่เนาะแม่ป้าหมี แนมหายากครับพี่น้อง บางหม่องก็เป็นแป้นเลยครับ หม่องแป้นแสดงว่าหม่องเพิ่นออกดีครับพี่น้อง
พี่น้องบ่ค่อย
ครับผม ออกบ่ค่อยดีก็บ่ค่อยมีไผมาแล้วครับ ป่าก็เลยหก พอบ่
พอแล้วจ้ะ
โอ้นี่ เอาขนาดเด้ครับจังเห็น
สวยอยู่ เฮ็ดถึงจ้ะพี่น้องบ้าน เพิ่งบอกว่าจ้ะโอ้ยงามแฮง
ก็เก็บไปนำนี่ครับเช็คข่าวไปนำเนาะแม่ป้าหมี
เก็บข่าวไปพร้อมจ้ะ
ได้ละ อู้มาอยู่ไหนครับ ไหนให้ได้เก็บเป็นหยังเนาะ
โอ้ยแม่นบ่ หาเห็ดไปพร้อมเช็คข่าวบ้านเมืองไปนำ
ไม่ต้องใบเดียวเนาะแม่นเฮาอยู่บ่แม่ป้าหมี คันเฮาต้องรู้สึกแม่นเนาะ <laughs> เห็ดหยังขาวๆครับพี่น้อง อุ้ย เห็ดปวกครับปวกตาบครับ ใส่แล้วไหมป้าหมี โอ้ งามอยู่เนาะ
จ้ะ
พอดีงามนะครับซัน
เอ้ยมาอายมาเอ้ย มาอายเอ้ยมาอายเอ้ย บ่เห็นถึงไอ้ได้แนวนี้
เว้าผิดเว้าถูกเลย
<laughs> เอ้ย เสียงเนาะอายเนาะ
ครับผม
เอ้ยงามค่ะกุ้งกู้แบบนี้ สามพรมนี่สาม
โอ้
พรมนั้นเป็นจังได
มิด
เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยว ใส่แล้วไหมป้าหมี อุ้ยบังครับบ่เห็น
นี่ดอกที่หนึ่งเอาเลยเนาะ
เอาเลย
พี่อีกสอง
โอ้ โอ้ยสวยครับ
มีดอกสีอยู่แต่ว่าน้อยบ่เอา ปลูกไว้
เอาไว้หั่นละ
ตองเงื้อๆนี่นี่ ดอกงามเบิ่งตัวนี้เงื้อ
ถือมีดแม่ป้าหมี
ถือมีดเบิ่งตัวนี้บัด
โอ้ยเนาะ
นั่นนั่น
สองบ่
นี่ดูมือ
โอ้สาม ใส่ละ นี่ครับ ดูมือซี่เพิ่นว่า
พี่อีก
เอ๊ะ
อีกพี่เงาพี่ ถอยหลังถอยหลัง
มาเขาทางใหม่เลยครับ
ดูมือสิดูมือสิ
พอแล้วบ่
พอแล้ว
เดินนำกันเรื่อยๆครับพี่น้องฝนก็ยังลิ่นๆอยู่ครับ ทางไหนล่ะ
พาเครื่องได้นี่แต่ให้ยาแกง
ท่านเจ้าของแกงพาซีบ่ คือแกงเบิดดอก <laughs> นี่ครับพี่น้องดอกหนึงครับ ในเหงาตะแบงนะครับ แยกกันไปเนาะครับพี่น้องเพิ่นเอิ้นนะครับทางพุ่น
อ่ะเจอแล้ว
ยางเสียมบ่อมเบิ่ง <laughs> เสร็จแล้ว
งามก็เฮ็ดก็คนเก็บนี่ละ เบ้ย
แม่นบ่
<laughs>
ได้มาคือกัน
ได้มา คือเจ้าของเนาะ
โอ้ ได้บ่ว่าเด้ เฮาก็สิแยกกันหาแหน่เข้าหานำกันแหน่เนาะครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆแล้วครับ พี่น้องเฮาก็มาหลายเนาะแม่ป้ามีมื้อนี้ เพิ่นออกก็สิเป็นแป้นนี่แหละครับมองเพิ่นออกดี เปิดกล่องหาพัดบ่เห็น เฮ็ดก็ได้ พี่น้องเฮาก็บ่ได้ทำงานครับมื้อนี้ กรีดยางบ่ได้ครับพี่น้อง หากินหาอยากไปครับพอบ่ได้ซื้อ
เห็นแล้วบ่
บ่เห็นแล้วจังว่า บ่ได้คุยกับพี่กับน้องนำนี่
<laughs>
<laughs> เก็บอย่างเดียว
มาอะไรได้นี่
มาแล้วบ่โอ้บ่ว่าจังใดเลย
มาแล้ว
โอ้ออกใกล้ห่มขนาดพี่
นั่นได้ผมบ่เห็นเลย
งามเด้
งามอยู่เด้อ
คาดว่า
เอ้ยดอกแบบใหญ่
หนาเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกใหญ่ดอกหนาครับ
พุ่น
เบิ่งดีๆเด้มื้อนั้นได้เหยียบในนี้เด้ <laughs> นี่ครับดอกเหยียบในนี้แล้วมื้อนั้น
โอ้ยเห็นดอก
ดอกเข็มบ่ ดอกเข็มคือแห้งเด้ครับพี่น้อง มีบ่ทางนั้น
บ่
บ่มีคือกันก็ได้
สองตัวนี้มีใส่ไป
นี่ครับ
มาแดงดี
แดงเข้มๆเนาะแดง เป็นน้ำหอมเพิ่นเด้ครับ
สมชื่อ สมชื่อว่ากอแดงอีหลีตัว เอ้ย
จนได้ลกเอาเนาะ
<laughs> โหดหาแค่
มีอีกบ่หมู่เพิ่นพุด นี่ดิ มีหมู่อยู่ครับ
สองเนาะเป็นนี่ หาดอกสามแล้ว
หาเบิ่ง ทำบ่ทันปิดกล่อง <laughs> งามอยู่ครับ
เสียทีแต่บ่หลาย
ให้ได้เก็บเรื่อยๆนะ แม่ปะหมีไอ้ดอกนี่เห็นแต่ไกลเลย
อุ้ยแดงจริงๆอุ้ยงามแฮงจ้ะพี่น้องงามแฮง
นี่เนาะ
จ้ะ พอแน่นี่ภูมิละดอกกะโอเด้นี่ โอเคจิกิลิตโอ้ยแดงหดขา
ครับผมสำหรับอากาศมื้อนี้ก็คือสิรินอยู่บ่เซาแล้วครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ฝนตกลิ้นเนาะ
เก็บไปเก็บมาเต็มกระตาอยู่จ้ะพี่น้องเบิ่งผลงานโดยรวมเด้อจ้า
ผลงานเฮาส่วนมากก็สิเป็นเห็ดกอแล้วครับ
แม่นจ้ะมื้อนี้ได้เก็บเป็นกอแดงแกงหวานแล้วก็ขาวดินแล้วก็เห็ดทานเด็กหน่อยเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
ผึ่งขาลายก็สองดอกจ้ะพี่น้องผึ่งบักหวาก็ดอกหนึ่งหลักๆก็เห็ดคู่บุญจ้ะกอแดงแกงหวานจ้าเออนี่ๆๆอ้ายได้มาดอกหนึ่งปวกตาบ
ถือว่างามอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
เห็ดกอเฮาครับ ครับผมมื้อนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้องหลักๆก็นำเห็ดกอเนาะ
แม่นจ้ะวันนี้ก็ได้ตาหนึ่งจ้ะพี่น้องแต่ว่าเอามาสองอยู่จ้ะ
<laughs>
ผลงานวันนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้าพิกัดที่มากะพิกัดเก่าหน่อยเนาะ
ครับผม
บ้านหนองเม็กตำบลห้วยขามอำเภอพุนทลีจังหวัดอุบลราชธานีจ้าพอกันมื้อนี้กับวันที่ 27 กรกฎาคม 2568 จ้า สถานการณ์ตอนนี้ก็ยังตึงเครียดอยู่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
ตอนเช้าก็ได้ยินเสียงอยู่จ้ะก็ส่งกำลังใจให้แนวหน้าของประเทศจ้ะพี่น้องแม่ปามีก็ติดตามข่าวขนาดจะมาปามายังนี่ก็เบิ่งหน่อยเนาะ
ครับผม
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า